เอาล่ะวันนี้เนี่ยผมกับนูเปอร์เนี่ยทำการสุ่มผลปีศาจนะครับถ้าเกิดดวงดีเนี่ยได้ผลเงาได้ผลเงาแน่นอนครับวันนี้เนี่ยพอผมไปทำการสุ่มผลแล้วได้ผลเงามาฟาร์มเลเวลหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันคู่ควรกับเลเวลหนึ่งหรือเปล่าสำหรับผลนี้ใครคิดว่าคู่ควรบวกหนึ่งไม่ก็ว่าใช่ครับพี่คู่ควรมากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่คู่ควรนะครับก็บอกว่าไม่คู่ควรแล้วกันโอเคใครพร้อมแล้วนะครับไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผมแล้วก็รหัสนี้แจกครับใต้คลิปนี้เลยใครอยากจะได้รหัสฟรีๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามอย่าลืมสำคัญเลยกดกระดิ่งโอเคลุย let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยมานูเปอร์กลับมากันอีกแล้วกับเกมเกมนี้ที่ชื่อว่าชื่ออะไร
บอกตุ๊ด
Blox Fruits นะครับผมอ่า
อ่า
เดอะ Blox Fruits ไอ้เหี้ยเฮ้ยคำใหม่นะเนี่ยเฮ้ย Blox Fruits ว่ะเฮ้ยคุยไม่เคยคิดเลยอ่ะหนู
ไม่ต้องคิดอะดี
ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาเล่นนะครับผมเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมเช่นเคยนะแต่กลับจะกลายเป็นการเล่นที่แบบว่าให้นูเปอร์ไปสุ่มผลปีศาจให้ผมแล้วผมจะแจกรหัสนี้ไปเลยนะครับผมเออเดี๋ยวเรามาทดลองว่าวันนี้เราจะได้ผลอะไรไปฟาร์มนะครับผมเอาง่ายๆคือทำคลิปสุ่มผลปีศาจแล้วไปฟาร์มนั่นแหละนะครับที่บรรนุเคยทำมาใช่ไหมอืมนั่นแหละคนดูครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เราจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้เราจะแบบเราเราไปลองไปฟาร์มที่นู่นไหมตอนนั้นอะ
ที่ไหน
อี พี อี พี ที่แล้วเนี่ยเราไปไปเลยนะไปที่นู่นใช่ไหมเกาะท้องฟ้าใช่ไหมเราจะทำการไปที่ลาวาเลยไหมอืมเดี๋ยวเราจะลองไปที่ลาวาเลยเพราะว่าลาวาเนี่ยมีพวกฮาคิด้วยพวกใส่ตัวฮาคิด้วยโอเคคนดูป้าเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบหนึ่งพันไลค์อย่าลืมกดตามไลค์กดกระดิ่งโอเคไปดูกันเลยครับจุ๊บๆ let's go เอาไป let's go เพื่อนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบักนูบจะเกลือหรือเปล่าขอดื่มน้ำแป๊บ อร่อย
แน่นอน
นูบกินข้าวแรง
เดี๋ยวแน่นอน
วันเนี้ย
กินแล้ว
กินกับอะไรที่รัก
กินกับ <laughs> หมูทอด
โอ้ดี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 อาหารจานหรูเลยนั่นน่ะ
รู้มาก
มาคนดูเดี๋ยวเราจะทำการมาสู่ผลการได้ผลอะไรอ่ะ
กระสุ่มเอ้าเฮ้ยผลดี
ผลอะไร
สุ่มเองไม่เคย
อย่าบอกนะ
ผลเงา
เฮ้ยผลเงาเออ
โคตรตึงเลย
เอามาเลยเอาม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 าเลยเอามาเลย
เราโปรดูดนะเก็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอาจริงจริงไม่ได้คืออะไรวะ
เฮ้ย
เก็บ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 
เฮ้ยไอ้หนูเกือบเลี้ยวไอ้หนูเกือบเกือบกูเด็กเลี้ยวเออเรียบร้อยได้แล้วโว้วโว้วโว้วเจอได้ผลเงานะคนดูของเขาคอได้นะอันเนี้ยใช่ไหม
เฮ้ย เกือบ ว่า ของโคโมเลีย
เออนั่นแหละนั่นแหละลืมลืมลืมโหมีเสียงด้วยโคตรเท่อะดูดิน่ากลัวน่ากลัวเอาล่ะคนดูเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มไม่ใช่ดิใส่โค้ดก่อนละกันนะฮะวันนี้มึนๆนะเพราะว่าวันนี้เราอัดดึกเนาะโอเคคนดูไปเดี๋ยวเราใส่โค้ดแป๊บ มาคนดูครับผมขออนุญาตใส่โค้ดแค่นี้ก่อนละกันยังเหลือนะใครจะไปใส่โค้ดเพิ่มก็ใส่ไปมานุบลองดูซิ นี่โอ้เท่นะแต่กูบอกเลยนะ
มีแค่ skill เดียว
โคตรยากโอ้โห เฮ้ยหนูมันฟาร์มยากจริงเฮ้ยมันมัน skill หมูได้ปะมันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะใช่ปะได้ได้ปะเดี๋ยวลองดูนะคนดู
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้ด้วยตัวเดียวฮะกูถามจริง
skill บินเนี่ยมันใช้เท่าไหร่อะใช้กี่มาร์กอะ
ห้าสิบ โอ้ อย่าไปหาทำนะคนดูเฮ้ยยี่กูจิ้มทีตัวทีตัวดีเมื่อไหร่กูจะเวลตันวะเฮ้ย แต่อาจจะแรงไงแรงนี่คือมันแรงอยู่แล้วใช่ป่ะนูบ
แรงอยู่แล้ว
แต่คือแบบ
<laughs>
cooldown มันก็นานอยู่แล้วแล้วแบบโอ้ shit แล้วทีทีละตัว นี่เป็นไงคนดูเท่ไหมผลที่โคตรดีที่หนูพูดมันดีสำหรับคนที่แบบเวลเยอะอะแต่มันไม่ดีสำหรับบักตัวเนี้ย
ไอ้วันนี้
เวลหนึ่งอะมันคนละระดับกันนี่นะคนดูต้องดูตอนนี้แหละชิบหายละ ปื๊ดนี่ไง มันอาจจะแรงนะหนูมันแรงอยู่แล้วเนาะ
แรงอยู่แล้วผลเงา
อืมมันแรงแล้วแต่แบบเนี่ยแหละคนดู
ต้องมี skill อะ
นี่
ถ้ามี skill X ก็น่าจะง่ายขึ้น
หรือ ใช่แต่มันหนึ่งร้อยเลยนะนานนะนูถ้าไม่จะฟาร์มจริงๆก็นานมากอะ โอเคยากอยู่นะมา
ทีละตัว
<laughs> เฮ้ย โอ้คนดูผมว่ายากว่ะเอางี้ อี พี นี้เราเราซื้อดาบไหม คนดูงาน อี พี นี้ผมจะใช้ดาบช่วยแล้วกันนะโอเคไหมมึงว่าดีไหม
แล้วแต่ดิ
อ่ะซื้อดาบช่วยแล้วกันนะคนดู แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปอัพผลทีหลังนูบเอาเลยเดี๋ยวเราใช้โค้ดดีสแตทตอนที่เราไปไกลๆแล้วกันเพราะว่ามันบอกเลยมาช้านะคนดูเฮ้ยถือว่าไม่ไม่ดีนะผลเงาอะผมบอกเลยมันดีครับมันแรงอะเนาะ เนี่ยเห็นไหมแต่มันไม่ดีสำหรับคนที่ฟาร์มใหม่อะ ผลที่คนอยากได้แต่กลับอยู่ในมือของบักอ้นนะเวลเวลหนึ่งเนี่ยไม่คุ้มจริงๆนะคนดูโอเค นี่ไงก็มาดิครับตัวเดียวขอใช้นี่ละกัน เรียบร้อยนูบเวลสิบสามแล้วตอนนี้อีกนิดเดียวอีก
เต็มเกาะใช่ปะ
quest เดียว
โอเค
มา อีก quest เดียวเท่านั้นนูเปอร์ นี่เนี่ยมันได้ทีละตัวนะนูบเนาะเหนื่อยจริงๆนะเหนื่อยใจจริงๆเลยป่ะนูบป่ะอีก quest เดียวได้ไหม
ได้ได้
โอเคคนดูอีก quest นะกูว่านะ เราลัดมอเตอร์ดีกว่าคนดู อี พี เนี้ยเราจะทดลองเลยแล้วกันเนาะนูบเราไม่ไปละไอ้นั่นน่ะ เราจะใช้ผลเงาไปวอเตอร์เซเว่นนะคนดู นี่ขออนุญาตใช้ดาบเร็วกว่าไปเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มนะคนดูคือใช้ดาบฟาร์มตรงที่เกาะลิงเลยอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเจอกันที่ Water Seven แล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มที่ Water Seven เลยละกันไม่งั้นนานนะครับผมคนดู มาคนดูครับ ลุยโลดลุยโลดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลืม save เดี๋ยวก็ตายฟรีหรอกปะโท บักอ้วนนี่มันห้าวจริงๆโอเคคนดูเดี๋ยวผมจะทำการ save ก่อน เออ บักลิงนี่ห้าวเป้งนะมันจะเดินตามผมมาเรื่อยๆโอเค หนูทำไมวันนี้ขี้เกียจมากเลยอยากนอนกดโปรแกรมอัดคลิปปุ๊บแล้วอยากนอนทันที นะครับคนดูช่วงนี้นี่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่าผมทำแบบนู่นนี่นั่นคุยนู่นนี่นั่นขี้เกียจทำคลิปนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ขี้เกียจทำมากๆด้วยนู่นนี่นั่นนะครับผมคนดูแต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนาะเราแจกผลถาวรใช่ไหมนุ๊บ
ใช่
เราแจกทุกวันอาทิตย์ทั้งช่องเองและช่องเราใช่ปะ
แต่ใช่นะ
ใช่ไหมวะ ใช่ไหมเพราะว่าคิตตันช็อปเขาสนับสนุนพวกเราทั้งสองตัวไม่ใช่สิสองคน
ใช่แหละ
นี่ไง โอ้โหตืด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 เลยนะแค่นี้เหรอข้างบนนะข้างบนนู่นนะ นี่ไง โอ้ฟาร์มช้าเลยเนาะนุ๊บเนาะ โอเคคนดูที่ผมบอกนะว่าเดี๋ยวเราเจอกันที่เกาะนู่นดีกว่านะครับเกาะอะไรนะ
โคตร วอเตอร์เซเว่น
Water Seven ละกันคนดูไม่งั้นมันนานนานจริงๆดูดิโคตรนานอ่ะโอเค มามามานูเปอร์จะพาเข้าประตูนะไหนไหมเอ้า
เออโผล่ไหนล่ะ
เอ้านี่ไงเอาเล่งไปไหนแล้ววะ
โอ้โหเข้าประตูมาแล้ว
เอ้าเอ้า
โอเคเดี๋ยวกลับไปหาแบบ
ไหนอยู่ไหน
มาละมาละมาละ รอ skill
ไหนวะ ไหน
แล้วนี่
รอดู ขอโทษได้ไหมอ่ะเออ Water Seven
มีคนฟาร์มอยู่วะ
มาถึงแล้วด้วยไหนวะ เฮ้ยมีคนตามมาด้วยกับเราเหรอเฮ้ยนูมีคนตามมา
นี่ตายไปแล้วนะจำไม่ผิด
เฮ้ยมันจะมาฆ่าเราเหรอ
ตายไปแล้วอันนี้
เนี่ย มานูปะ ไหนเองลองตีดิสักตัวเฮ้ยตีเลยตีเลยตีให้มันแบบแดงๆเลยนะเอ้าชิบหายเลยนะนี่ก็แดงเกินอันนี้แดงเวอร์ไป
แดง
เออแล้วก็ขอมันสกิดดิใช้เงินสกิดมัน
เอาละ
เออได้อู้ดูดิเออเนี่ยนี่เนี่ยมันมันเหมาะกับการรัดรัดเวลมากกว่าเนาะ
เออ
เพราะว่ามันมันตัวเดียวนะคนดู
หมอการตีตัวเดียวอะ
แต่ถ้าเกิดว่ารัดเวลรวมก็ก็โอเคแบบหลายๆตัวแล้วรวมกันเฮ้ยได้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 เฮ้ยคือมันใช้ได้ผลนะดูเนาะแบบเนี้ย
ตีตัวอะไรพินมา
แต่ว่าทีละตัวนี่ นี่ นี่เป็นไงเราโคตรเดือดโคตรที่โคตรอันตรายเอาเลย นี่แล้วก็แรงด้วยนะจ๊ะบอกก่อนอู้จะห้าสิบแล้วนูบจะห้าสิบแล้วจะเป็น ทำ skill บินได้แล้ว ตีไปตีไป
ตีไม่โชว์แล้ว
ได้ไหม ไม่ได้วะนูบเพิ่งตีเพิ่งตีเพิ่งตี นี่ไง เวลห้าสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ skill บินมันช่วยปะทำ damage ปะเฮ้ยโคตรเกรียน
ด้วย เนี่ยทำจะเป็นหมู่อะรวมได้
เฮ้ยอย่างงี้โอ้โหอย่างงี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยบินได้ตลอดอะนะอ๋อยังไม่ตลอด
เออได้ตลอดโคตรโกง
พุ่งเลยโคตรเกรียนเฮ้ยเกรียนเลยอย่างงี้เฮ้ยแค่นี้ skill รวมได้เนาะ เฮ้ย เฮ้ยแรงด้วยนะ
จิกหัว
เฮ้ย เกรียนเกรียนเกรียนเฮ้ยโกงว่ะเฮ้ยมัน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 โกงตอนที่ได้เนาะทีนี้เราเรารวมสองฝั่งได้นะคนดูเออนี่นี่เอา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 สองตัวที่รวมกันดีนุ๊บเนี่ยเนี่ยสองตัวเนี่ยเออ เห็นไหมปุ๊บปุ๊บใช่ไหมเราบินเลยครับ
เป็นจิกหัว
เฮ้ยโคตรเกรียน เฮ้ยดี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  มา นี่ แรงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะบวกแฟรงกี้ด้วยนะนุ๊บเดี๋ยวรอก่อน
ได้ได้
ขอสักสองร้อยห้าสิบก่อนเดี๋ยวเราฟาร์มเรื่อยๆเลย เดี๋ยววันนี้เราใจดีด้วยเราเราเราฟาร์มตรงนี้เลยไหมตรงนู้นน่ะอะไรนะเกาะหิมะด้วยเลยไหม เลเวลเท่าไหร่นะเก้าสิบใช่ไหม
ก็สิบใช่
โอเค ป่ะนุ๊บเดี๋ยวเราไปบวกกับนี่นะครับบักกางเกงในแมนนะคนดูป่ะลุยเลย มาโอ้ยใจเย็นดิ นี่ นี่ไงค้างคาวเต็มหัวเลย โคตรเกรียนมานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่โดยด่วนเลย นี่ บินอีกรอบ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยมันตดข้าโอ้โห ตดข้ากูเนี่ยนะเฮ้ยกูตายเพราะตดเหรอเฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อากาศเลย
โคตรเกรียนอ่ะเฮ้ยฮาว่ะแม่งตายเพราะตดเนี่ยนะ ฮาเกินไปละเคขอดิ นี่ไงบูมบินเอ้าไอ้เอ้ยกูตายนูบ ตายหลายรอบไปนะเว้ยเพื่อนฉันไม่ตายครับรอบนี้นี่ไงค้างคาวบินตุ๊บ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 หนีไหมโคตรน่ารักเลย โอ้โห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 ตดนะนะ นี่บินเข้าไป
ระวัง
อย่าตดนะอีเวนเอ้ยเฮ้ย ยากกว่าคนดูถ้าตีบอสนะผมไม่แนะนำเลยอย่างสูงอะ ไม่โดนตดก็โดนอะไรสักอย่างอะนะใช่ไหมรู้ป่ะ
โดนทุกอย่าง
สักอย่างอะ มานูบเองฆ่าเลยถ้าไม่ได้คือไม่ได้ขอแอคหน่อยละกัน
ได้
ขอแอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกัน แอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกัน ค้างคาวน้อยบินได้เอาล่ะคนดูครับปะเรามาตรงนี้ต่อเลยนูเปอร์เหมือนเดิมครับสูตรเดิม ได้มาละอัพ stamina นิดหน่อยอัพตรงนี้ไปด้วย นี่ จอกตายหมดเลยตรงนี้นุบผมคิดว่าถ้าเกิดว่าไปฟาร์มตรงที่น้ำแข็งอะ easy นะนุบดูทรงละเพราะแค่ skill บินก็โอเคแล้วอะ
ใช่
อีกสิบเวล ไปนุบต่อเลย โอ้โคตรเอาครับโคตรเดือดอะ โกงเกิน มอนน่ะ easy แต่ถ้าบอสอะมันยากครับเพราะว่าบอสมันจะตีเราแค่ตัวแค่ครั้งเดียวบ๊บอย่างงี้ใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็ครั้งเดียวนะแต่แบบโอกาสยากกว่า เพราะว่าไอ้นั่นมี skill โกงเกินตดทีเดียวกูบินเลยเหม็นเกินทนกลิ่นไม่ไหว นี่ นี่ไงแล้วก็ นี่ไงใช่ไหมนบ
แหละ
แล้วก็นี่ไงแล้วก็ นี่ไง นี่ไง แล้วก็สุดท้ายแล้วก็นี่ไงกูจะพูดนี่ไงถึงไหน เพราะตอนนี้ผมมึนมากผมงงมาก ผมไม่ขี้เกียจเข้าโปรแกรมอัดคลิปมากตอนนี้ ชิบหายแล้วตายหมดแล้วเหรอพอแล้วนุ๊ปปะเดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับผมด้านของเกาะที่เราต้องฟาร์มนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลเงาเนี่ยจะฟาร์มดีหรือเปล่านะนุ๊ปเนาะ
โอเค น่าจะได้อยู่แหละ
ได้ได้เอาบินเอาเดี๋ยวไหนนุ๊ปไปไหน
ข้างล่างข้างล่างอะ
เดี๋ยวเรา
ตรงที่เสกเรือ
เออเดี๋ยวเองเนี่ยเองเปิดประตูดีกว่านั่นแหละคือโอ้โหเปิดมาดีเลยตรงนี้เลยคือแบบมาดูนะครับว่ามันฟาร์มดีไหมเพราะว่ารอบเนี้ยเรารวบมอนด้วยต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะนุ๊บเนาะเรารวบมอนได้ด้วยอ่ะคือโกงเกินอ่ะถ้าบินของมันอ่ะถ้าบินมันทำ damage อ่ะอืมโกงปะล่ะแล้วคือทำได้รัวๆและคือแรงด้วยนะถ้าผลนี้คือเอาไป พี วี พี แล้วคนกินเกียนเนี่ยกูว่าได้มันจะเหมือนไม่มันไม่มันไม่ต่างกับผลพิษเลยเนาะผลพิษนี่จะโกงไปนิดหน่อย
พี่ skill มันรัว
อ่ามานั้นโอเคแล้วเล่นตีตายหมดแล้วเหรอ
ปียากว่ะ
นี่ เออตีไปตีไปนุบเออ เฮ้ยจะตายโอเคเองเองตีรวบๆมาหมดเลยทุกตัวเลย มาเดินไป ผมจะใช้ skill เดียวไงเออ ฟันฟันธรรมดาพอเออเออเอออ่ะเดี๋ยวผมบินเลย โอ้ดูดิโคตรเกรียนอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารวบสวยๆนี่คือดีนะนุ่มเนาะ
โดนยากจะใช้หมัดก็ตายเลย
เออเนี่ย นี่ได้ละ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทันใจ นี่แนะนำเนาะให้ฟาร์มข้างล่างเลยแล้วกันให้มันไปเลเวลต่อไปได้เลยอะไปก่อนต่อไปได้เลยอะถ้าเกิดใครอยากฟาร์มนะครับผมแนะนำเลยไม่ต้องไปฟาร์มไปข้างบนนะมันเกิดช้าฟาร์มข้างล่างให้มันจบไปเลย นี่ ฟันไป จึกจึกจึก นี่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 บิน โกงนะใช้ได้เลย อืมโอเคเนาะนูประมาณนี้เนาะวันนี้เรามาใช้ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจซื้อผลเงาไปจริงๆเนี่ยนะครับผมก็พิจารณาแล้วกันว่าโอเคหรือเปล่าส่วนตัวผมนะครับไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฟาร์มจริงๆอ่ะควรที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลเยอะกว่านี้เนาะคือไปโลกสองได้แล้วแล้วก็จะไปโลกสามอะไรเงี้ยเพราะว่าด้านของ mastery เนี่ยมันใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับคนดูครับนั่นแหละเพราะว่าเราอ่ะเวลกระจอกกระจอก mastery มันเพิ่มน้อยนะครับมันน้อยมากๆเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยประมาณนี้กันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วกันนะครับลิงก์นะครับผมเขาเรียกไม่ใช่ลิงก์ดิ อาร์ ไอ ดี ของตัวนี้นะครับอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ไปใช้กันได้นะครับผมนั่นแหละโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายผมรหัสนี้ผลไม่ถาวรนะอืมผลสุ่ม